Your team has destroyed a tower.
Baby, burn.
You have been defeated.
ติดเล่นไม่ได้นะเนี่ยหยานเก่งเกินไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
This'll hurt!
You have defeated an enemy. You have defeated an enemy.
ทีมเรามาตึงอยู่แล้วแหละผมเชื่ออย่างนั้นเสมอ
Please die!
อิรินเจ็บมากสวย
Ultimate.
หยานเข้าแล้วหยานเข้าแล้วหยานแดนแล้วเล่นเล่นสวย
Shut down.
แกกเนี่ยหลุดตำแหน่งอีกแล้วเฮ้ยช่วยดิโอ้โหเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยว่ะสวย
Double kill.
อ้าวเรื่อง
Triple kill.
โอ้ยก็บอกแล้วไงอ้าวเรื่อง
An ally has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower. Shut down.
Breakthrough!
Double kill.
สุดยอด
Mission
แล้วเวลากดถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนคนดูคนอื่นมันก็จะไม่ได้เล่นด้วยยาวๆนะเราก็จะไม่ได้สัมพันธ์กับไมตรีกับคนอื่นเลยนอกจากสี่คนนั้นโปโชโปสวยสวยมากมังเก้เด
Yeah. Breakthrough!
เราโปนะแต่มันมีช้างนะโอเคปะมันล้างได้ไงเออมันมีช้างมันล้างเราได้นะ
First blood.
Burn, baby, burn.
เบื่อเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เรียวมะมาบ่อยมัน buff เลยไงเรียวมะ buff ขึ้นมานะเอานาคอสเราหลับเยอะนะครับโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนจริงๆนะใจเย็นก่อน จริงๆนะ
This is going to be hot, hot, hot.
ดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับผม
Burst!
เก้าสิบดาวมีคนบอกว่าอะไรนะเก้าสิบดาวทุกอย่างอ่านไม่ทันเลยนะครับใจเย็นก่อนเลยนะเก้าสิบดาวเนี่ย
ลุยเลย Yeah.
โอเคหยานเติมนะหยานเติมนะกำลังไปครับผมสวยครับนาคอสดีเลือดเรายังเยอะหยานเข้าหลังเพื่อนไอ้
An ally
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เต็มคาราเบลว่าแล้วเราก็ต้องมีคำว่าถอยบ้างใจเย็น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 นะค่อยๆนะ
Breakthrough!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่า
Burn, baby, burn.
Burn baby burn อืมมาดิ
Burst!
ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
Yeah.
โจมตี
แก้ทางเอลินกลัวเอลินเกิดด้วย เราต้องระวังสิ่งที่เราต้องระวังที่สุดเลยคืออีลินเกิดนะครับ
โจมตี Dark Slayer
อัดเข้าไปนะอย่าไปกลัว
รวมตัว
Yeah. Line 'em up.
นี่เก็บ ulti ไว้ชิงโชคดีกว่านะจังหวะลาดดีกว่า
Burst!
เกิดยิงไปตอนนี้เดี๋ยวมันก็หนีอ่ะใจเย็นก่อน
Yeah.
ทีมันหาเยอะนะครับ หาเยอะเลย
Oh, I'm feeling it.
เมดน่าจะมาเอ้ยโอ้โหเมดเราโดนละ
Please die.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ค้างเสร็จผมดิ
An ally has been defeated.
จะยกไหมนะ โหต้องใจเย็นก่อนเพื่อน ไม่มีคำว่าแหลมเกมนี้ตั้งใจ ตั้งใจอยู่แล้วครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ค่อยๆไปครับผมค่อยๆไปครับ เออบัฟห้าหน่วยก็ถือว่าโอเคอยู่มั้ง เฮ้ย โอ้โหเพื่อนมันล้างให้มันก็ยังจะแข็ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยังจะแข็งอีกนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
การกล้วยเอาไป อืม
Yeah. Breakthrough!
Your team has destroyed a tower.
นี่แน่
An enemy has been defeated.
นี่แน่ โปรจริงเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
Yeah.
บังกี้มันไปขู่เขา
Turn the heat up.
ไปขู่เขาทำไมวะเฮ้ย
Yeah. Burst! Breakthrough!
เมื่อไหร่จะสมบูรณ์แบบสักทีนะ เครียดแล้วเนี่ยโอ้โห ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายน้องขวัญ สมาชิกของฉัน
Yeah. Yeah.
โอเค
ถอย
ไม่แล้วเป็นที่เน็ตอ่ะโอ้ยใจไม่ดีเลยเราก็ว่าเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะ
รวมตัว
เออเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะ
Turn the heat
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฝากกดหัวใจให้พี่ด้วยนะนะครับ
An ally has been defeated.
ก็ถามดูผิด ดูผิดต้องกดใจ อื้อ
Yeah.
ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับผม โอเคครับสวยงาม อืม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ยอมเว้ย
Breakthrough!
โอ้ยไบ
An ally has been defeated.
เอ้ยไบโอ้โหกลัว บอกแล้วจังหวะเมื่อกี้ต้องหนีนะครับแต่เราคิดสู้ไง โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีน้องโจครับผมสวัสดี ครับ
I'll set the world ablaze.
ตายแทนจะดีใจด้วยดีไหมเนี่ยบอกตายแทนเลยนะเนี่ยโอ้โหดีใจด้วยเลยไหม โลกต้องจารึกเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คุณมีหน้าที่ป้องกันผมอย่างเดียวอย่าให้ผมล้มพอ
ระวังพุ่มไม้ ด้วยรวมตัว
This is going to be hot, hot, hot.
เติมไหม ถ้าผมได้ไว้ผมได้
Please die!
ตีไบหน่อยใครก็ได้
Burst!
มันล้มละไบมันล้มละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แค่นั้นแหละ
Enemy has been defeated.
โอ้ดึงไม่โดนได้ไงหนุ่มเฮ้ยโหโดนยกโอ้โหเรียบร้อยเลย
Ultimate.
โอ้ยไม่ได้ระวังคิก ซี่ว่ะ
Your tower has been destroyed. Shut down.
จบเลยมังกี้โอ้โหไม่ได้ระวังคิกซี่ไง โดนทุกที่เลยนะครับ
Breakthrough!
อัดเข้าไปครับค่อยๆอะ
Yeah. Burst!
ไม่มีละ
Your team has destroyed a tower.
Burn, baby, burn.
You have been defeated.
เมดไม่เติมนี่เอง
Enemy double kill.
ปล่อยเลย
I'll set the world ablaze.
อย่าเดินช้าครับเขาเดินเยอะมากนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
ค่อยๆเล่นนะ
Burst!
Enemy onslaught.
ต้องแบกว่ะเกมนี้ไม่ไหวพึ่งใครไม่ได้ละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ติดเล่นไม่ได้นะเนี่ยหยานเก่งเกินไปนะครับ
Turn the heat up.
และเกมนี้ไม่มีคนจะมาหยุดหยานด้วยนะเราต้องตั้งใจเล่นก่อน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ไม่มีตัดเลือดหยานไม่ตายนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Line 'em up. Breakthrough!
อย่าดึงไบรท์มาดึงไบรท์มาไม่ไหวว่ะ เดฟไว้ก่อนการไว้ทุกคนเราเหนียวอยู่แล้วเหนียวไก่อะ
Breakthrough!
อ้าวโอ้ยโทษเลย
Breakthrough!
You have defeated an enemy.
ไปก่อนเฮ้ยโอ้โหข้างล่างหยานดิ น่ากลัวว่ะ
Your tower has been destroyed.
ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับขอบคุณครับ
An enemy has been defeated.
ผม คุณสแนร์
Futile.
วันนี้ภาพชัดแน่นอนนะ
Yeah.
Your tower has been destroyed.
มันมีความยากมากเลยจริงๆนะครับ
Breakthrough!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ค่อยๆนะ ทีมเรามาตึงอยู่แล้วแหละผมเชื่ออย่างนั้นเสมอ
Deadly precision!
การเงินตอนนี้ก็เริ่มมาละ late game ยากกว่านี้เหรอมันทำอะไรไม่ได้อะยังไงอย่างก็ต้องเกิดอะนะครับ
Enemy onslaught.
Turn the heat up.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เรียวมะสวยครับเรียว
An enemy has been defeated.
หยานล่างครับผมไปไม่ได้นะไปเราโดนเข้าหลังเลย ใจเย็นก่อนเราต้องเล่นไล่ไปนะครับ คือผมเล่นไวโอผมจริงๆผมก็กังวลหยานตัวเดียวนี่แหละ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
จริงๆกังวลอยู่หยานตัวเดียวเลยที่มันจะแบบว่าเราไม่ชอบหยานไวโออะ
Futile.
สวัสดีคุณนายครับผมสวัสดีครับ เราไม่ชอบหยานไง แต่แรงมากตอนนี้ มีล้างมีล้างหยานจะเข้าอีลิน
Please die!
อีลินเจ็บมากสวย
Ultimate.
นะคอเข้าสวยระวังหยานเข้าหยานเข้าแล้วหยานเข้าแล้วหยานเดียวแล้วเล่นเล่นสวย
Shut down.
มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่หว่า มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่หว่าหยานนะ
Yeah. Breakthrough!
An ally has been defeated.
โพสกรทูพักเซนหนึ่งร้อยสตาร์แบกช่วยหน่อยครับพี่ชาย
นาคอสเตรียมเข้าเลยนาคอส
An enemy has been defeated.
Deadly precision!
น่าจะรอดไม่ออกอาโกนี่ด้วยเหรอ ช้างอาโกนี่อ่ะ เอาเรื่อง ดันก่อนดันเลนก่อนนะทำเลนทำเลนเยอะๆครับสวยแล้วเมื่อกี้สวยแล้ว
Burn, baby, burn!
อีกจังหวะหนึ่งขออีกจังหวะเดียวอะ เล่นหลังแก๊กเยอะๆนะ โห ดึงหยาดมาด้วยนะ
ระวัง
ล้มล้มสวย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 
โพสกรทูพักเซนสิบสตาร์เล่นถ้วยได้ไหมครับพี่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแม่งสโลไว้ว่ะ โอ้มีฟิกเกอร์น่าจะหลับ ห ยานแม่งไม่บิวแท้งเลย
This is going to be hot, hot,
หยานโดน
hot.
ต้องเล่นแล้วเลียวมะอย่าเพิ่งกลับเลยครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยไบรท์
Enemy bloodbath.
ไบรท์เลนล่าง เอ้าไอ้มังกี้ตาย
Please.
An ally has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower. Shut down.
Breakthrough!
Double kill.
สุดยอด
Transform the wind.
Shut down.
My fire consumes us.
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหผมเห็นตั้งนานแล้วไบร์ทมุดหลังเนี่ย ผมเห็นได้สักพักนึงแล้วนะไอ้ไบร์ทมุดหลังเนี่ย เสียจังหวะอะไรแบบนี้ นาคอสต้องสู้วะ โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยประเคนเลย
Enemy ultimate.
ไม่น่าไปเชียร์มันเลยวะ
Turn the heat up.
เล่นรับอย่างเดียวตอนนี้
Burn, baby, burn.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่ได้แบกเลน กันเลน
Your tower has been destroyed.
พงศกรภูพัฒน์เซนสิบสตาร์ สู่สู่ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
Yeah.
ตึงตั้งแต่เกมแรก กลับสู่วัฏจักรเดิมเกมแรกมักมักตึงเสมอ
Line 'em up.
ใจเย็นนะค่อยๆเล่นนะ จะครบสามเวฟแล้วมั้ง คีบกลางเข้านะ รอแก๊กเล่นดึงเข้า ในดีกว่ามั้ง
I'll set the world ablaze. Yeah.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
สวยคีบกลางเอ้ยสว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 ย
You have defeated an enemy.
การการคีบให้ได้ก่อนล่างล่างเร็วล่าง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้กลับมารีพร้อมกันหมด
Yeah.
อ่าอย่างนี้ได้อยู่
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้มังกี้มันสวยเนี่ย มังกี้ไม่สวยแล้วเรียบร้อย คีบเข้านะคีบเข้านะคีบเข้าเอาเอาคีบก่อน
Turn the heat up.
หาจังหวะ back come back to me
Burst! Yeah.
โอเคครับ วันนี้ไม่แสบตาไม่รู้
This is going to be hot, hot,
ผมว่าผมนอนบนรถเยอะแล้วนะวันนี้ดูแสบๆตาค่อยๆครับค่อยๆดัน
hot.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขึ้นไปเนาะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันลอยเราขึ้นไปปุ๊บมันเอาแน่ สวัสดีครับพี่มาแล้วค่ะสวัสดีครับ
Yeah.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเนี่ยไม่อยู่นะไม่อยู่นะ อ่าสวย ไปรีให้เรียบร้อยเลย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เราเสีย Dark ตัวนี้ไม่ได้นะครับ โอ้โหเริ่มเริ่มจะยิงช้างไม่เข้าแล้ว <laughs> ช้างแม่งถึกเกิน เลนบนคลิปเข้าแล้ว
Yeah.
กำลังไปช่วย
Burn, baby, burn.
เพื่อนจะเติมทันนะ มันมีช้างมันไม่มีช้างเฮ้ย
Breakthrough!
สวย
Enemy has been defeated.
โอ้ยล้างช้าด้วย เล่นหน่อยไหมระวัง ล้มเลยเฮ้ยล้มเลยสวย
An ally has been defeated.
เล่นบนล่ะ
Shut down.
เล่นหน่อยดิ สวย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 
You have defeated an enemy.
ผมเล่นเลยเนี่ย มังกี้ดึงดีๆนะ Dark Slayer ครับ โอเคแบบนี้ดีครับ ใจเย็นใจเย็นยังไม่ชนะใจเย็นโอ้โห ยังไม่ทันชนะเลยบอกแล้วไงแล้ว เอ้าอยากได้ว่ะ อดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดันเลนให้ทุกเลนนะครับ ดันเลนให้ทุกเลนนะ เอาเรื่องไว้เกมนี้ฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ เอาสายฟ้าฟาดมันใจเย็นก่อน
Turn the heat up.
นี่ เฮ้ยแกกเนี่ยหลุดตำแหน่งอีกแล้วเฮ้ยช่วยดิ โอ้โหเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยว่ะสวย
Defeated.
สุดท้าย
Double kill.
อ้าวเรื่อง
Triple kill.
โอ้ยก็บอกแล้วไง
Enemy has been defeated.
โอ้โห อ้าวเรื่อง อย่ามาโลกแล้วอย่าโลกแล้วเปิดแข็ง โลกแล้ว โลกแล้วอย่าโลกแล้ว โลกแล้วโอ้โห ก็บอกแล้วไง ใจเรามันนิ่งเนี่ย แก๊กแม่งเกือบทำพิษนะครับผม